อย่างรวดเร็วเท่านั้นแต่
สวัสดีครับจากร้านนครโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้เรามาติดตั้งนะครับชุดปั๊มน้ำ และก็ชุดไฟนะครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดไฟ ชุดปั๊มนะครับชุดปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงครับผม ตอนนี้น้ำ ไม่ออกนะครับ เพราะเย็นแล้วครับ นี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ครับผม อันนี้เป็นปั๊มสองแรง ส่งขึ้นแท้งนะครับ สูงหกเมตรครับผม วันนี้ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม อันนี้หย่อนลงไปที่สามสิบหกเมตรนะครับเก้าท่อน ระดับน้ำอยู่ที่ยี่สิบเมตรครับ นี่ถือว่าน้ำลึกนะครับ เป็นปั๊มดูดลึกหกสิบห้าเมตรครับผมสิบสี่คิวนะครับรุ่นนี้ ทำสวน ผักหวานป่านะครับ หนึ่งพัน ต้นอย่างนั้นครับ ส่งขึ้นแท้งหกเมตรครับ มีชุด control ตอนนี้ไม่มีไฟเลยนะครับ เก้าสิบโวลต์ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ ห้าสิบวัตต์ครับ ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับชุดนี้ อันนี้เป็นชุด ไฟฟ้านะครับนอนสวนนอนนาครับผม ออยู่ในตู้ control อย่างดีนะครับ กันฝนครับผม แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ Deep Gel ครับผมหนึ่งร้อยแอมป์ รับประกันสามปีครับ ครับ ติดตั้งหลอดไฟให้อีกสองหลอดนะครับ บนแท่งน้ำ
อยากจะมาแป๊บเดียวว่ะ สองหมื่นบาทเป็น
ครับผม ติดตั้งโคมไฟสนามนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ครับผมหนึ่งชุดนะครับ
และสูบแล้วมันสีหอมเลยเพราะนานๆสูบปุ๊บใหม่เลย
ครับ วันนี้เรามาติดตั้งที่บ้านอย่างนะครับ
บ้านพลสวรรค์ตำบลนาเรียง
โอ้บ้านพลสวรรค์นะครับ <laughs> บ้านพลสวรรค์ตำบลนาเลียงอำเภอนาแกนะครับผมทำสวนผักหวานป่านะครับ หนึ่งพันต้น ครับ จังหวัดนครพนมนะครับ กับแทงน้ำสูง แทงถังน้ำ หกพัน ลิตรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรสี่ถังนะครับ ครับสวนผักหวานป่า ครับเพาะเมล็ดเองนะครับผม สวยงามครับ สนใจนะครับชุดโซล่าเซลล์ ชุดไฟฟ้านอนนาระบบ off grid on grid นะครับ ติดต่อร้านนครโซล่าเซลล์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปด สาม สาม นะครับผม อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ข้างเรือนจำกลางนครพนมนะครับผม หน้าคณะเกษตรมหาวิทยาลัยนครพนมครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ